ตอนที่3ลากลากคลิกคลิกสนุกจังเลย
ไหนดูสิหลานปู่จับเมาส์ถูกต้องดีมาก ไหนลากให้ปู่ดูใหม่อีกทีสิ
ลากเมาส์เหรอ นี่ไง
<laughs> แบ่งปันไม่ใช่แบบนั้นลูก หนูต้องลากแบบนี้ นี่ และเวลาที่ลากลูกศรก็ต้องดูบนจอภาพด้วยนะ เพราะว่าลูกศรจะเคลื่อนที่ตามที่หนูลากไงล่ะ และนอกจากนี้ยังเป็นการฝึกประสาทสัมผัสของมือและตาอีกด้วยนะ
เมาส์จะทำงานสัมพันธ์กับลูกศรบนหน้าจอ เพื่อรับคำสั่งเข้าสู่คอมพิวเตอร์นั่นเองครับ โดยที่เด็กๆสามารถลากไปได้ทุกทิศทาง ไม่ว่าขวา ซ้าย บน ล่าง
หลานบังคับเมาส์ได้เก่งขึ้นมากแล้ว คราวนี้ปู่จะฝึกให้หลานรู้จักกับการคลิกเมาส์เพื่อสั่งงานคอมพิวเตอร์
ดีครับคุณปู่
เอาละถ้าเรากดที่ปุ่มซ้ายหนึ่งครั้ง เราเรียกว่าการคลิก
ขอผมลองทำบ้างครับ การใช้เมาส์ที่ถูกต้อง นอกจากจะเป็นการฝึกความแข็งแรงของนิ้วมือและตาให้สัมพันธ์กันแล้ว ยังเป็นกุญแจสำคัญ ในการเรียนรู้คอมพิวเตอร์ด้วยตนเองด้วยครับ แต่ตอนนี้พี่เมาส์ต้องไปก่อนละไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ